หน่วยเดียวเลยพี่น้องเต็มถ้วย <laughs> ปาดแล้วหอมหอม เนื้อเหนียวหนึบพี่น้องซิมแล้วนะ ให้ว่าหวานนั่นบ่กับพอดีสำหรับคน ถ้าผู้ใดมักกินหวานก็คือเติมน้ำตาลแต่สำหรับข้อยก็ว่า เนื้อเขาพอดีเลยพี่น้อง เนื้อแบบเหนียวหนึบเอาหวานธรรมชาติของแตงอยู่แล้ว หอม หอมชื่นใจพี่น้องกินแล้วเนื้อเขาหนึบๆนะ ไม่ต้องไปเฮ็ดน้ำเชื่อมแต่ คนชอบเนาะ ชอบความมันก็คือทำกะทิน้ำเชื่อมได้นะแต่สำหรับข่อยกินแบบนี้แซ่บๆพี่น้องแซ่บแบบของเป็นเอกลักษณ์ของแตงไทย มันหวานลงโตของเขาอยู่แล้วนะ เป็นแตงไทยที่หวานนะพี่น้อง ดูเนื้อเขา ไอ้ตรงเนี้ยเขาคือเขาจะเขียวขนาดว่าบ่แม่นว่าไอ้ปอกออกหลายเลยแต่ว่าตรงเนี้ยส่วนเนี้ยที่ติดเปลือกเขาจะออกเขียวๆนะพี่น้องแตงไทยพันธุ์นี้ก็บ่รู้นะมันจะออกเนื้อเขาจะเหนียวหนึบดีดีพี่น้อง ลงตัว